สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆอีกแล้วครับผม กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบแปด ครับผม เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับผมเกียร์ เจ็ด จังหวะครับผม คันนี้นะครับเป็นสี Toyota Altis นะครับสีเทาเงินนะครับสวยๆเดิมๆใสๆเลยครับพี่ๆก็คงรู้สรรพสรรพคุณของ Toyota Altis อยู่แล้วนะครับว่าเป็นรถตลาดครับรถ ที่คน ทั่วไป ใช้กันหรือไม่ธรรมดาก็ใช้กันใช้ดีมากครับคันนี้สำหรับ Toyota Altis คันนี้นะครับผม มาดูช่วงหน้าของเขากันนะครับว่าข้างหน้าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับกับ Altis ปี สองพันสิบแปด คันนี้ มาดูไฟหน้าก่อนเลยครับสวยๆหล่อๆไร้รอยขีดข่วนเลยครับน้ำเข้าไม่มีนะครับผมรอยแตกร้าวไม่มีนะครับเดิมๆใสๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไฟครับเป็นเป็นไฟแบบ multi reflector นะครับผม สวยๆคมๆอยู่ครบแน่นอน กระจังหน้านะครับ สีโครเมียมนะครับตัดแล้วมีโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมแบบนี้เลยสวยๆหล่อๆเลย ข้างล่างนะครับกันชนหน้าให้มาเป็นแบบ ตัดตัดสีเทา เป็นสีดำด้านนะครับแบบรางน้ำนะครับ สวยใสไร้ร่องรอยเลยแบบนี้เลยสวยๆเลยครับพี่ๆดู ทะเบียนนะครับจำง่ายครับเจ็ดกมเก้าสามห้าห้าได้แบบนี้ไปเลยครับสวยๆครับพี่ๆนี่นะครับ ดักลงดักลมมีมาให้นะครับผมคันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ คนเล่นเขารู้กันนะครับผมพี่ๆนี่ครับอีกข้างหนึ่งก็สวยใสครับไร้ร่องรอยนะครับผม เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยเดี๋ยวทางเซลฟิล์มนะครับผมจะ จัดการปัดฝุ่น เช็ดล้างให้อีกรอบหนึ่งเลยครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆคิดว่ามันยังไม่สะอาดนะครับผม ฝากระโปรงใสๆแบบนี้เลยครับไม่มีรอยปะรอยผุรอยแก้ ทำสีมาแน่นอนครับ โปร่งๆแบบนี้เลยนี่เสียง ใสๆครับ นี่พวกจะต้องดูพวกรอยต่อนะครับผมรอยต่อ สีเดียวกันไหมรถมือสองนะครับสำคัญเลยดูที่รอยต่อสีเดียวกันไหม ปกติหรือเปล่าแนบชิดหรือเปล่าห่างไปหรือเปล่านะครับคันนี้ คันนี้สวยงามครับตามท้องเรื่อง โลโก้มีมาให้นะครับ วี ที ที ขีด ไอ เดิมๆสวยๆเลยครับคันนี้ แม็กครับแม็กเดิมนะครับแม็กอลลอยสี two-tone นะครับผม แม็กอลลอยสี two-tone ได้เป็นดำปัดเงินสีเป็นสีดำครับปัดปัดด้วยสีเงินนะครับผม มีร่องรอยการใช้งานมานิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เดี๋ยวไปปรับแก้เอา ยางนะครับเป็นยางขอบสิบหกนะครับปีสองพันยี่สิบสองครับดอกแน่นๆล้นๆเลย นี่ครับภายใน ไม่มีปะผุนะครับรอย เม็ดองเม็ดอาร์ค อยู่ครบไม่มีการชนเฉี่ยวใดๆมาแน่นอนครับระหว่างซุ้มล้อครับคันนี้ มาดูด้านข้างรถกันบ้างว่าเขาให้อะไรมาบ้าง กระจกนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มติดมาให้พร้อมสติ๊กเกอร์มือจับเปิดที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียม คันนี้เลยสีโครเมียม มาให้แล้วด้านประตูหลังเช่นกันครับมือเปิดประตูสีโครเมียม นี่เลยภายใน ภายในกว้างขวางนะครับผมเรามาดูตรงนี้ดีกว่าจุดสำคัญที่เรียกได้ว่ารถ รถมือสองเนี่ยต้องดูเลยดีกว่า สำหรับ เจ้าตัวนี้นะครับเม็ดอาร์คนะครับผม ที่หลายคนเขาล่ำลืออ่าเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ สำคัญมากนะครับพี่ๆ ถ้าสมมุติว่าเกิดเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ ไม่สวยมีบุบมีเบี้ยวไม่กลมอย่างนี้เสมอกันนะครับพี่ๆสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถเคยโดนชนมาซ่อมมาปะมาผุมาแน่นอนครับผมสำหรับคันนี้ไม่มีให้กวนใจแน่นอน เพราะทางเพชรยนต์ของเรานะครับมีบริการดูแล ยี่สิบสี่ จุดนะครับผม เรื่องร่องรอยการชนเฉี่ยวงี้ไม่มีรับซื้อมาแน่นอนครับผมชนหนักชนเบาตกน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ไม่ซื้อมาให้เป็นประวัติตัวเองแน่นอนครับนี่ดูต้องดูเปิดดูเลยกระดูกงูแบบนี้เม็ดอาร์คแบบนี้ สวยๆครับพี่ๆอยู่ครบสวยๆเลยเม็ดอาร์คชัดเจนสวยๆเบาะผ้าอย่างดีไปเบาะหนังอย่างดีขอโทษขออภัยครับพี่ๆอ่านี่ครับตัวจับประตูครบครบ ล้อหลังล้อหลังเหมือนกันนะครับพี่ แม็กอัลลอย เออผมลืมบอกไปนิดนึงระบบเบรกเนี่ย เป็นระบบดิสเบรกนะครับ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังเลย แม็กนะครับมีรอยตามการใช้งานนะครับตามการใช้งานจริงนะต้องขอบอกก่อนเลยว่าแม็กมีรอยนิดเดียว นิดเดียวเลยครับตามการใช้งานมีถลอกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรฟัง <coughs> ช่วงซุ้มล้อนะครับผมซุ้มล้อโปร่งใสสบายๆแบบนี้ไม่มีบุบไม่มีบี้แน่นอนครับ สำหรับคันนี้ครับ Toyota Altis ปี สองพันสิบแปด คันนี้ หนึ่งจุดหก มาดูช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายก็ กระจก สภาพดีไหมดีครับมีสติกเกอร์ให้ ไฟหลังมีมาให้พร้อมนะครับผม ไฟเบรกด้านหลังสีสันสวยงามไม่เหลือง ขาวเนียนสวยๆครับครบทุกจุด ไฟเป็นแบบ multi-reflector นะครับผมคันนี้ ไฟหลังนี่มีมาให้ ข้างหลัง Toyota โลโก้ ชัดเจนนะครับผม ก็มีคำว่า Corolla Altis เดิมๆเลย คันนี้เดิมๆไม่เคยแกะเลย นี่ หนึ่งจุดหก จี หนึ่งจุดหก จี เดิมๆใสๆ ไฟท้ายด้านนี้ใสๆเลยครับ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ครับ ไร้ริ้วรอย สวยๆแบบนี้เลย ให้ไป นี่เลย มาดูของช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างท่ออยู่ครบนะครับผม ไม่มีรอยปะผุแก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม ยังดีนะครับ รถน่าใช้ครับผม เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ รถคันแรกของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่จะออกไปให้เซอร์ไพรส์แฟนอย่างนี้นะครับ ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับ ที่คุณจะหารถสวยๆสักคันเนี่ย ไว้ เซอร์ไพรส์แฟน เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากเลย คนได้ไปในกรี๊ดแน่นอนเลยสำหรับเจ้า Altis คันนี้นะครับผม อ่าแม่ข้างนี้อัลลอยเหมือนกันเช่นกัน ระบบดิสเบรก ซุ้มล้อเป็นไง โอเค โปร่งโล่งไม่มีดัดแก้บุบผุแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คันนี้ กระจกฝั่งนี้มีติ๊กเกอร์ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย มือจับโครเมียมนะครับ มือจับโครเมียมฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในเลยดีกว่า ว่าเป็นยังไงครับ อ่า เจ้าพวงมาลัยนะครับผม Corolla Altis คันนี้นะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ มีปุ่มปรับ เบาเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง โหมดต่างๆในวิทยุนะครับ อยู่ตรงพวงมาลัยมีให้มาพร้อมนะครับ โดดเด่นในช่วงของเรื่องถุงลมนิรภัยนะครับ มีถึงเจ็ดตำแหน่งนะครับ คันนี้ถุงลมนิรภัย อ่า มาดูกัน จอให้มาเป็นแบบ touch screen นะครับผม จอดิจิตอลแบบ touch screen เกียร์ Auto หก speed หก speed นะครับผม เบรกมือสวยงามนะครับ คอนโซลหน้ารถได้มาเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสี ครีมนะครับผม ตัดกับสีครีมสวยๆอย่างนี้เลยครับ เบาะนะครับ ได้มาเป็นเบาะหนังเดิมๆ สีครีม clean ๆอย่างนี้ด้านในอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆพี่ๆ นี่ตัด สีครีมตัดด้วยดำนะครับผม สีครีมครีมตัดด้วยดำนะครับผม ภายในกว้างขวางสวยงามแน่นอนครับ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก คันนี้นะครับผมเพื่อนๆ แอร์เย็นเพลงเพราะ ขับขี่ไปไหน ผมว่าสไตล์แบบนี้นะครับ มันน่าหลงไหลนะ อ่าสำหรับแบบ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายทรงดีอะสำหรับผู้ผู้ชายนะครับ ที่จะขับซื้อ รถ รถเก๋งนะครับ ที่จะขับนะครับ ผมว่า taste ดีเลยทีเดียวอ่ะเรียกได้ว่า taste ดีเลยดีกว่า อ่าสำหรับ Toyota Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับ นี่ครับกระจกปรับเลื่อนปกตินะครับผม ลำโพงมีมาให้ครับติดมา สี่ตัว หน้าสองหลังสองครับผมลำโพงสำหรับเรื่องลำโพง แอร์มีมาให้ครับ มือเปิดปิดเป็นโครเมียมนะครับ สีโครเมียม กระจกปรับ ออโต้นะครับ ฝั่งคนขับนะครับผม คันนี้เอาเรามาดูเลขไมล์ดีกว่า เลขไมล์เท่าไหร่คันนี้พี่ๆเพื่อนๆ เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเท่านั้นเองครับเพื่อนๆหนึ่งแสนสามหมื่นกว่าเท่านั้นเองครับรถปีสองพันสิบแปดนะครับผมเพื่อนพี่ๆก็เฉลี่ยดูก็ใช้ไม่เยอะครับคันนี้อืมเรียกได้ว่าใช้ไม่เยอะ ปุ่มเปิดปิดไฟ ผ่าหมากใดๆใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะมีกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับเพื่อนๆพี่ๆแบบนี้เลย แจ keyless ใช่ สวยๆใสๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะได้ เจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับสวยๆใสๆอ่ะ มาชมหรือมา พูดคุยเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองจากปกตินะครับทางเพชรยนต์เราเนี่ยขายราคาเต็มอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้รับไปเลยครับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ วันนี้นะครับ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสีเทานะครับผมคันนี้หล่อๆ เทสดีๆเครื่องเบนซิน อย่ารอช้าครับพี่ๆ Toyota Altis คันนี้ รอท่านพี่ๆทุกท่านอยู่แน่นอนสนใจติดต่อเบอร์สอบถามนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมน้องใหม่ไฟแรง เซลล์อยากขายอ่าฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนะครับ อยากจะให้ผมไปถ่ายรถคันไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปได้เลยครับว่าเอาอยากได้รถคันนี้รุ่นนี้มีไหม ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมแน่นอนครับผม กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่พลาดการรับข่าวสารไว้ ในหน้าช่อง YouTube นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเพื่อนๆพี่ๆอ่ะลืมนิดนึงอ่ะเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ดีกว่า ติดต่อเซลฟีมนะครับเพชรยนต์นะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับบริษัทเรานะครับตั้งอยู่ ใจกลางย่านมินบุรีเลยนะครับย่านชานเมืองมินบุรีนะครับเป็นบริษัทรถยนต์มือสองนำเข้ารถยนต์มือสอง ที่ได้มาตรฐานมากเลยครับ มีรถให้ท่านเลือกกว่า สองร้อยคันนะครับในโชว์รูมของเราเรียกได้ว่าโชว์รูมสามโกดังใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆสนใจคันไหน ทักเข้ามาถามได้หรือเดินเข้ามาชมรับชมกันได้ก่อนเลยครับเพื่อนๆพี่ๆบริษัทนะครับตั้งอยู่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผม ซอยเสรีไทยนะครับเข้ามาจะเจอบริษัทใหญ่ชื่อบริษัทเพชรยนต์นะครับผมพี่ๆฝากเพื่อนๆพี่ๆไว้ในอ้อมอ้อมใจ เซลล์ใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ